บางครั้งโลกไม่ได้ต้องการให้เราวิ่งแข่งกับใคร แต่มันแค่รอให้เราก้าวออกมาด้วยพลังของตัวเอง เพราะทุกย่างก้าวของเธอคือจังหวะที่จักรวาลกำลังฟังอยู่ เมื่อเธอเดินด้วยความมั่นใจโลกทั้งใบจะเปิดทางให้เธอ และนั่นคือช่วงเวลาที่เธอจะรู้ว่า โลกนี้เป็นของเธอจริงๆ เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ จิตใต้สำนึกคือผู้นำเงียบที่ควบคุมชีวิตทั้งหมด มนุษย์ใช้จิตสำนึกเพียง 5% แต่ชีวิตจริงของเราถูกขับเคลื่อนโดยจิตใต้สำนึก อีก 95% ที่อยู่เบื้องหลัง มันคือโปรแกรมที่บันทึกไว้ตั้งแต่เกิดจากครอบครัว สังคมศาสนาและประสบการณ์ทุกอย่าง เมื่อจิตใต้สำนึกเชื่อว่าฉันตัวเล็กหรือโลกนี้ยาก ร่างกายและการกระทำจะเดิน ในคลื่นของความกลัวโดยอัตโนมัติ แต่เมื่อจิตใต้สำนึกถูกเขียนใหม่ให้เชื่อว่า ฉันคู่ควรกับความสำเร็จ โลกนี้อยู่ข้างฉัน ฉันคือพลังผู้สร้างไม่ใช่เหยื่อของชีวิต คุณจะเริ่มเดินเปล่งเสียง และสั่นพลังในแบบที่โลกต้องตอบรับ นี่คือความหมายเชิงจิตใต้สำนึกของประโยค เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ เพราะการเดิน คือการส่งสัญญาณใหม่เข้าสู่จิตใต้สำนึก ทุกก้าวที่มั่นใจ คือคำสั่งพลังงานที่บอกกับสมองว่า ฉันปลอดภัยฉันมีค่า และฉันเป็นเจ้าของชีวิตนี้แล้ว การเดินคือการโปรแกรมซ้ำ จิตใต้สำนึกผ่านร่างกายและความรู้สึก จิตใต้สำนึกไม่ได้เข้าใจคำพูด แต่มันเข้าใจภาพและอารมณ์ เพราะฉะนั้นเวลาคุณพูดว่าฉันมั่นใจแต่ในใจยังกลัว จิตใต้สำนึกจะไม่รับคำพูดนั้น เพราะคลื่นอารมณ์ไม่สอดคล้อง แต่ถ้าคุณเดินด้วยความรู้สึกมั่นใจ ร่างกายตรงเปิดอกหายใจลึก คลื่นพลังของคุณจะเปลี่ยนไป และจิตใต้สำนึกจะเริ่มบันทึกโปรแกรมใหม่ว่า นี่คือความรู้สึกของการเป็นเจ้าของโลกนี้ ทุกการเคลื่อนไหวของร่างกาย คือภาษาที่จิตใต้สำนึกเข้าใจ ดังนั้นการเดินเหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ คือการใช้ร่างกายเป็นเครื่องมือ เขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกให้รู้ว่า ฉันเป็นผู้สร้างไม่ใช่ผู้รอ นี่คือเหตุผลที่ทำไมจิตกับกาย ต้องสั่นในจังหวะเดียวกัน เพราะเมื่อกายเปลี่ยนจิตเปลี่ยน และเมื่อจิตเปลี่ยน ความจริงทั้งชีวิตก็เปลี่ยนตาม พลังแห่งภาพในใจและอารมณ์ในขณะเดิน การเขียนโปรแกรมจิตใต้สำนึกจะสำเร็จได้ ต้องมีสองสิ่งคือภาพและความรู้สึก เวลาคุณเดินลองสร้างภาพในใจว่า โลกนี้เปิดทางให้คุณ ทุกคนยิ้มให้คุณ พลังของจักรวาลกำลังเคลื่อนไหวไปกับคุณ จากนั้นรู้สึกถึงพลังแห่งความสมบูรณ์ ที่ไหลออกจากหัวใจ ไม่ใช่แค่คิดแต่รู้สึกจริง ในขณะนั้นคลื่นสมองของคุณ จะเปลี่ยนจากเบต้าความคิดเร็ว เข้าสู่อัลฟาคลื่นของจิตสร้างสรรค์ และจิตใต้สำนึกจะเปิดรับคำสั่งใหม่นี้ทันที จงพูดในใจอย่างมั่นคงทุกก้าวว่า ฉันอยู่ในโลกที่รักฉัน ทุกสิ่งกำลังไหลมาหาฉันด้วยความง่ายดาย ฉันคือพลังแห่งความสมบูรณ์แบบในทุกที่ที่ฉันเดินผ่าน นี่คือการเขียนรหัสใหม่ ให้กับสนามพลังชีวิตของคุณทุกวัน จิตใต้สำนึกเชื่อสิ่งที่เห็นซ้ำและรู้สึกซ้ำ จิตใต้สำนึกไม่มีตรรกะ มันไม่แยกแยะว่าอะไรจริงหรือจินตนาการ มันจะเชื่อทุกสิ่งที่คุณเห็นบ่อยและรู้สึกบ่อย ดังนั้นทุกครั้งที่คุณเดินด้วยความมั่นใจ โลกภายในของคุณจะเริ่มเชื่อว่า นี่คือสภาวะปกติใหม่ของฉัน มันจะบันทึกเป็นโปรแกรมเริ่มต้น เมื่อเวลาผ่านไป คุณไม่ต้องพยายามมั่นใจอีกต่อไป เพราะจิตใต้สำนึกจะทำหน้าที่นั้น แทนคุณโดยอัตโนมัติ นี่คือกลไกของการโปรแกรมซ้ำที่แท้จริง ไม่ใช่การพูดซ้ำ แต่คือการรู้สึกซ้ำ จนกลายเป็นความจริงใหม่ การใช้คำพูดในใจเป็นรหัสโปรแกรม คำพูดในใจ คือรหัสที่จิตใต้สำนึกฟังตลอดเวลา ถ้าคุณพูดว่าฉันไม่เก่งพอมันจะหาหลักฐานมายืนยัน แต่ถ้าคุณพูดว่าฉันคู่ควรกับโลกนี้ มันจะสร้างเส้นทางให้คุณเห็น ระหว่างที่คุณเดิน ให้ใช้คำพูดในใจ affirmation ที่กระตุ้นความรู้สึกเป็นเจ้าของ เช่น โลกนี้เปิดทางให้ฉันทุกย่างก้าว ฉันคือพลังแห่งความมั่นใจและความอุดมสมบูรณ์ ฉันไม่รอปาฏิหาริย์ เพราะฉันคือปาฏิหาริย์นั่นเอง เมื่อพูดพร้อมกับการเคลื่อนไหวของร่างกาย จิตใต้สำนึกจะรับพลังของคำพูดนั้นในระดับพลังงานทันที เปลี่ยนการเดินธรรมดาให้กลายเป็นพิธีกรรมแห่งพลัง ถ้าคุณต้องการโปรแกรมพลังความเชื่อใหม่อย่างแท้จริง ให้เปลี่ยนการเดินของคุณทุกวัน ให้กลายเป็นพิธีกรรมจิตสำนึก ก่อนเดินออกจากบ้าน หยุดหายใจลึก3 ครั้ง ตั้งเจตนาในใจว่า ทุกย่างก้าวของฉันในวันนี้ คือคำสั่งที่ส่งถึงจักรวาล ให้สะท้อนกลับมาด้วยความมั่นคง มั่งคั่งและพลังแห่งความสำเร็จ จากนั้น เดินอย่างสงบแต่เต็มพลัง รู้สึกว่าทุกการเคลื่อนไหวของคุณ คือการเคลื่อนไหวของจักรวาล นี่ไม่ใช่แค่การเดิน แต่มันคือการซิงคลื่นจิตของคุณเข้ากับคลื่นพลังของโลก เมื่อจิตใต้สำนึกเปลี่ยน โลกทั้งใบจะเปลี่ยน สิ่งมหัศจรรย์คือ โลกภายนอกไม่ได้เปลี่ยนก่อน แต่จิตใต้สำนึกคุณเปลี่ยนก่อน เมื่อคุณเริ่มรู้สึกว่าโลกนี้เป็นของฉัน คุณจะเริ่มมองเห็นโอกาสที่ไม่เคยเห็น เจอผู้คนที่สะท้อนพลังเดียวกัน และแม้แต่เหตุการณ์เล็กๆ ก็จะหมุนเข้าหาคุณอย่างพอดี จักรวาลไม่ได้ให้สิ่งที่คุณขอ แต่มันให้สิ่งที่คุณเป็น ดังนั้น จงเป็นคนที่เดินอยู่ในโลกของความอุดมสมบูรณ์ จนจิตใต้สำนึกของคุณเชื่อว่า นี่คือความจริงเดียวของฉัน การเดินคือการเขียนโปรแกรมพลังชีวิตใหม่ เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ คือการประกาศต่อจักรวาลว่า ฉันไม่รอให้โลกยอมรับ เพราะฉันยอมรับตัวเองแล้ว ทุกก้าวคือคำสั่งพลังงาน ทุกลมหายใจคือการเขียนรหัสใหม่ และทุกความรู้สึกมั่นใจที่เกิดขึ้นในขณะนั้น คือคลื่นที่สั่นออกไปสร้าง ความจริงใหม่ในสนามชีวิต เพราะในที่สุด เธอไม่ได้แค่เดินอยู่บนโลก แต่เธอกำลังเดินอยู่ในสนามพลังของจิตเธอเอง และเมื่อจิตนั้นเชื่อว่าโลกนี้เป็นของเธอ โลกทั้งใบก็จะสั่นในจังหวะเดียวกับเธอ ทุกย่างก้าวคือการเคลื่อนไหวของพลังงานจักรวาล ในระดับจิตวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่แยกจากกันจริงๆ ทุกสรรพสิ่ง คือพลังงานที่สั่นในความถี่ต่างกัน และเราทุกคนคือคลื่นหนึ่งในมหาสมุทรเดียวกันของพลังชีวิต เมื่อเธอเดิน ไม่ใช่เพียงกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหว แต่คือคลื่นพลังที่เคลื่อนตัวผ่านกาลอวกาศ จังหวะของเท้าที่แตะพื้น คือจังหวะเดียวกับการสั่นของดาวเคราะห์ และลมหายใจของเธอคือจังหวะเดียว กับลมหายใจของจักรวาล ดังนั้น เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ หมายถึงการเดินในภาวะรู้ว่าเธอ และโลกคือหนึ่งเดียวกันอยู่แล้ว เธอไม่ได้เดินอยู่บนโลก แต่โลกกำลังเดินผ่านเธอ การเป็นหนึ่งเดียวกับโลก คือการกลับบ้านสู่พลังต้นกำเนิด จิตวิญญาณในระดับลึกสุดของเรามาจากพลังเดียวกัน พลังแห่งการสร้าง เมื่อเธอรู้ว่าโลกนี้เป็นของฉัน ไม่ได้หมายถึงการครอบครอง แต่หมายถึงการกลับมาครอบครองพลังต้นกำเนิดภายใน คือการจำได้ว่า ฉันคือส่วนหนึ่งของพลังที่สร้างทุกสิ่งในจักรวาลนี้ และเมื่อเธอเดินในพลังนี้ คลื่นพลังของเธอจะสอดประสานกับ คลื่นแห่งความอุดมสมบูรณ์ของจักรวาลโดยอัตโนมัติ เธอไม่ต้องขอไม่ต้องดิ้นรน เพราะพลังชีวิตทั้งหมดอยู่ภายในเธออยู่แล้ว เธอไม่ต้องเดินไปหาความมหัศจรรย์ เพราะเธอคือความมหัศจรรย์นั้นเอง พลังแห่งการสั่นพ้อง จักรวาลตอบสนองไม่ใช่ต่อคำพูด แต่ต่อความถี่พลังงาน ทุกครั้งที่เธอเดินในความรู้สึกมั่นใจ อ่อนโยนและมีสติ สนามพลังของเธอจะขยายออก และเริ่มสั่นพ้องกับสิ่งที่อยู่ในคลื่นเดียวกัน นี่คือกฎแห่งพลังสั่นสะเทือนที่ลึกกว่า กฎแห่งแรงดึงดูด เพราะก่อนที่สิ่งใดจะถูกดึงดูดเข้ามา มันต้องสั่นในจังหวะเดียวกันก่อน การเดินในภาวะรู้ว่าโลกนี้เป็นของฉัน คือการปรับคลื่นของตัวเธอให้ตรงกับ คลื่นแห่งการเป็นเจ้าของ ซึ่งเป็นคลื่นเดียวกับพลังของความมั่งคั่ง ความรักและความอุดมสมบูรณ์ พลังของความนิ่งในขณะเดิน แม้เธอกำลังเดินแต่จิตของเธอสามารถ นิ่งได้ในเวลาเดียวกัน และในภาวะนิ่งนั้นเอง คลื่นพลังงานของเธอจะเข้าสู่ความสมดุลสูงสุด ภาวะนี้เรียกว่าการเดินในภาวะรู้ตื่น ทุกก้าวคือการเคลื่อนไหวด้วยความรู้ตัว ทุกลมหายใจคือการรับรู้ถึงพลังชีวิตที่ไหลผ่าน เมื่อเธออยู่ในภาวะนี้ เธอจะรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบเงียบลง เสียงภายในสงบ และความรักบริสุทธิ์จากจักรวาล จะไหลเข้ามาอย่างไม่มีขอบเขต นี่คือจุดที่ผู้เดินและทางเดินรวมเป็นหนึ่งเดียว ไม่มีฉันไม่มีโลก มีเพียงการเป็นอยู่ เดินอย่างผู้สร้างไม่ใช่ผู้แสวงหา ในระดับพลังจิตวิญญาณ ผู้ที่ยังแสวงหามักสั่นในคลื่นของความขาด แต่ผู้ที่เป็นแล้ว สั่นในคลื่นของความสมบูรณ์ เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ คือการเดินอย่างผู้ที่รู้ว่า ฉันไม่ได้แสวงหาโลกนี้ฉันคือโลกนี้ นี่คือการเปลี่ยนจากจิตสำนึกแห่งความขาด สู่จิตสำนึกแห่งความเป็นเจ้าของ เมื่อเธอเดินในคลื่นนี้ จักรวาลทั้งใบจะเริ่มจัดเรียงตัวเอง ให้สอดคล้องกับพลังของเธอ สิ่งที่เคยอยู่ไกลจะถูกดึงเข้ามา และสิ่งที่ไม่สอดคล้องจะค่อยๆหลุดออกไปเอง คลื่นแห่งความรักคือความถี่ สูงสุดของการเป็นหนึ่งเดียว ในระดับพลังงานคลื่นที่สูงที่สุดคือความรัก ไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติก แต่คือความรักในฐานะพลังแห่งการหลอมรวม เมื่อเธอเดินด้วยพลังนี้ เธอจะรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดเป็นศัตรู ทุกสิ่งคือครู ทุกเหตุการณ์คือเส้นทางของ การปลุกพลังชีวิตให้ตื่นรู้ ในภาวะนี้ ความกลัวจะละลาย ความเปรียบเทียบจะหายไป และความมั่นใจจะไม่ใช่การสร้าง แต่คือการจำได้ว่า ฉันคือพลังแห่งความรักที่โลกต้องการ เมื่อเธอสั่นในคลื่นแห่งหนึ่งเดียว โลกจะเปลี่ยนตาม ในมิติของพลังงานเมื่อคลื่นหนึ่งเปลี่ยน คลื่นอื่นที่อยู่รอบๆจะเริ่มเปลี่ยนไปด้วย เพราะพลังงานทั้งหมดเชื่อมโยงกัน เมื่อเธอเดินในพลังของความมั่นใจและสันติ สนามแม่เหล็กของเธอจะส่งคลื่น แห่งความนิ่งออกไป คนรอบข้างจะรู้สึกสงบขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ บรรยากาศจะเบาลง และเหตุการณ์ในชีวิตจะเริ่มไหลลื่น ขึ้นอย่างน่าประหลาด นี่คือพลังของการเปลี่ยนโลกจากภายใน ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยความถี่ของการเป็น การเดินของผู้ตื่นรู้ เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ ไม่ใช่การเดินเพื่อแสดงอำนาจ แต่คือการเดินในภาวะของความรู้ว่า เธอและโลกไม่เคยแยกจากกัน ทุกก้าวของเธอคือจังหวะของจักรวาล ทุกลมหายใจของเธอคือเสียงของพลังชีวิต ทุกสายตาที่มองโลกคือการสะท้อน ของพระเจ้าในรูปของเธอเอง เธอไม่ได้เป็นเจ้าของโลกนี้ แต่โลกนี้เป็นการขยายของจิตเธอ ดังนั้นจงเดินด้วยความอ่อนโยน ด้วยความรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอสัมผัสคือเธอในรูปแบบอื่น และทุกย่างก้าวที่เธอเดิน คือการปลุกจักรวาลให้ระลึกถึงพลัง ความรักในตัวเองอีกครั้ง ทุกย่างก้าวคือการเคลื่อนไหวของพลังงานจักรวาล ในระดับจิตวิญญาณ ไม่มีสิ่งใดในโลกนี้ที่แยกจากกันจริงๆ ทุกสรรพสิ่งคือพลังงานที่สั่นในความถี่ต่างกัน และเราทุกคนคือคลื่นหนึ่ง ในมหาสมุทรเดียวกันของพลังชีวิต เมื่อเธอเดิน ไม่ใช่เพียงกล้ามเนื้อที่เคลื่อนไหว แต่คือคลื่นพลังที่เคลื่อนตัวผ่านกาลอวกาศ จังหวะของเท้าที่แตะพื้นคือจังหวะเดียวกับการสั่นของดาวเคราะห์ และลมหายใจของเธอคือจังหวะเดียวกับ ลมหายใจของจักรวาล ดังนั้นเดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ หมายถึงการเดินในภาวะรู้ว่า เธอและโลกคือหนึ่งเดียวกันอยู่แล้ว เธอไม่ได้เดินอยู่บนโลก แต่โลกกำลังเดินผ่านเธอ เดินอย่างผู้สร้างไม่ใช่ผู้แสวงหา ในระดับพลังจิตวิญญาณ ผู้ที่ยังแสวงหามักสั่นในคลื่นของความขาด แต่ผู้ที่เป็นแล้ว สั่นในคลื่นของความสมบูรณ์ เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ คือการเดินอย่างผู้ที่รู้ว่า ฉันไม่ได้แสวงหาโลกนี้ฉันคือโลกนี้ นี่คือการเปลี่ยนจากจิตสำนึกแห่งความขาด สู่จิตสำนึกแห่งความเป็นเจ้าของ เมื่อเธอเดินในคลื่นนี้ จักรวาลทั้งใบจะเริ่มจัดเรียงตัวเอง ให้สอดคล้องกับพลังของเธอ สิ่งที่เคยอยู่ไกลจะถูกดึงเข้ามา และสิ่งที่ไม่สอดคล้องจะค่อยๆหลุดออกไปเอง คลื่นแห่งความรักคือความถี่สูงสุดของการเป็นหนึ่งเดียว ในระดับพลังงานคลื่นที่สูงที่สุดคือความรัก ไม่ใช่ความรักแบบโรแมนติก แต่คือความรักในฐานะพลังแห่งการหลอมรวม เมื่อเธอเดินด้วยพลังนี้ เธอจะรู้สึกว่าไม่มีสิ่งใดเป็นศัตรู ทุกสิ่งคือครู ทุกเหตุการณ์คือเส้นทางของการปลุกพลังชีวิตให้ตื่นรู้ ในภาวะนี้ ความกลัวจะละลาย ความเปรียบเทียบจะหายไป และความมั่นใจจะไม่ใช่การสร้างแต่คือการจำได้ว่า ฉันคือพลังแห่งความรักที่โลกต้องการ เมื่อเธอสั่นในคลื่นแห่งหนึ่งเดียวโลกจะเปลี่ยนตาม ในมิติของพลังงานเมื่อคลื่นหนึ่งเปลี่ยน คลื่นอื่นที่อยู่รอบๆจะเริ่มเปลี่ยนไปด้วย เพราะพลังงานทั้งหมดเชื่อมโยงกัน เมื่อเธอเดินในพลังของความมั่นใจและสันติ สนามแม่เหล็กของเธอจะส่งคลื่นแห่งความนิ่งออกไป คนรอบข้างจะรู้สึกสงบขึ้นโดยไม่รู้สาเหตุ บรรยากาศจะเบาลง และเหตุการณ์ในชีวิตจะเริ่มไหลลื่นขึ้นอย่างน่าประหลาด นี่คือพลังของการเปลี่ยนโลกจากภายใน ไม่ใช่ด้วยคำสั่ง แต่ด้วยความถี่ของการเป็น เดินให้เหมือนว่าโลกนี้เป็นของเธอ ไม่ใช่การเดินเพื่อแสดงอำนาจ แต่คือการเดินในภาวะของความรู้ว่า เธอและโลกไม่เคยแยกจากกัน ทุกก้าวของเธอคือจังหวะของจักรวาล ทุกลมหายใจของเธอคือเสียงของพลังชีวิต ทุกสายตาที่มองโลกคือการสะท้อน ของพระเจ้าในรูปของเธอเอง เธอไม่ได้เป็นเจ้าของโลกนี้ แต่โลกนี้เป็นการขยายของจิตเธอ ดังนั้น จงเดินด้วยความอ่อนโยน ด้วยความรู้ว่าทุกสิ่งที่เธอสัมผัสคือเธอในรูปแบบอื่น และทุกย่างก้าวที่เธอเดิน คือการปลุกจักรวาลให้ระลึกถึง พลังความรักในตัวเองอีกครั้ง สุดท้าย หากข้อมูลในคลิปนี้ สัมผัสถึงจิตใจคุณ สัมผัสถึงเรื่องราวในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเรื่องใดก็ตาม อย่าลืมแชร์ข้อมูลนี้ออกไป ให้กับคนที่คุณรัก เพื่อให้ผู้คนได้สัมผัสถึง จิตใจที่แท้จริงของพวกเขา เช่นกัน ขอให้ทุกคนมีชีวิตที่งดงาม แล้วมาร่วมเป็นแสงสว่างให้กับผู้คน หากชอบเนื้อหาแบบนี้ ฝากกดติดตามช่องนี้ไว้ด้วย เพื่อที่เราจะได้มาพัฒนาตัวเอง และจิตวิญญาณไปด้วยกัน ขอบคุณมากค่ะ